สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Green ครับ รายการ Smart Green รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในหลากหลายด้านด้วยกันครับ คุณผู้ชมจะได้รับรู้รับทราบและตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์ร่วมกันนั่นเอง รายการนี้แบ่งเป็น สาม ช่วงรายการนะครับ ช่วง Check In Zoom In และ Go Green นั่นเองครับ วันนี้ครับสดชื่นเย็นสบายมากครับ พาคุณผู้ชมมาที่ทุ่งนามอนครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเอง อยู่ที่ลาดหลุมแก้วนะครับ บ้านบ่อทองนั่นเอง เอาละครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีนะครับ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ น่าสนใจครับ ตามไปดูกันเลยครับในช่วงเช็คอิน
ทุ่งนามอน บ้านบ่อทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี โดยเกิดจากความตั้งใจของป้าต้อย ธัญจิรา องอาจอุดมรัตน์ ที่ต้องการให้นักท่องเที่ยวมาเรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย และความน่ารักของคนมอญ จึงได้พัฒนาที่ดินของตนเอง ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นที่ขนาด สิบสาม ไร่ แบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกัน แต่จุดเด่นของทุ่งนามอนอยู่ที่ทุ่งนาข้าว ที่มีสะพานไม้ทอดยาวไปกลางทุ่ง ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมเก็บเกี่ยวบรรยากาศที่สวยงาม โดยมีศาลาไม้ไผ่ให้นั่งพักเหนื่อยกันด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้เราได้เห็นเรื่องราวบางส่วนนะครับของทุ่งนามอนกันไปแล้ว สวยงามสมคำล่ำลือจริง ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ครับมาถึงที่นี่แล้วเราต้องไปคุยกับเจ้าของที่นะครับ นั่นคือป้าต้อยธัญจิราอาจอุดมรัตน์นั่นเองครับจะพูดคุยเรื่องราวถึงความเป็นมาของที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปพูดคุยกับเขากันเลย คุณผู้ชมครับอยากท่องเที่ยวซึมซับธรรมชาติต้องมาที่นี่เลยนะครับ ทุ่งนามอนครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับมานั่งรับลมเย็นสบายกันได้ที่นี่นะครับ
ค่ะ
และผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือป้าต้อย ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่เริ่มก่อตั้ง
จ้ะ ใช่
ทุ่งนามอนแห่งนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหมานี่ก็แบบเย็นมากป้าต้อย
จ้ะ อากาศดีวันนี้ลูกนะ
ครับคนก็เยอะนะแต่ละวัน
จ้ะ เยอะค่ะ
แต่ว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ยต้องมีที่มาที่ไปเนาะ
ใช่เนาะ
เดี๋ยวให้ป้าต้อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงมีแนวคิดในการจัดตั้งทุ่งนามอญเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็อัน อันนี้นะคะ ป้าต้อยก็ต้องเล่านิดนึงว่า เอ่อ ตอนแรกเลยเขาบอกว่าศูนย์เนี่ยต้องการให้ตั้งชื่ออะไร พอดีกับความคิดของเรา เรา เราต้องการที่ว่า เอ่อ จะอนุรักษ์วัฒนธรรมมอญของเรานะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งเป็นปู่ย่าตายายเรานับถือกันมา สอนลูกหลานมา ชุมชนบ้านเราแต่ก่อนนี้นะคะ เป็นชาวนาชาวไร่นะลูก
ครับ
ที่อยู่ในละแวกนี้นะ บ้านคลองบางหลวง เอ่อ บ้านคลองบางหลวงนี่คือชุมชนสมัยก่อนรถราไม่มีนะลูกนะ
อ๋อ
ใช้อาศัยทำบุญสื่อสารอะไรต่ออะไรต่างๆนะ อยู่ในลำคลองนี้
อ่า
แล้วพออยู่มาก็บ้านเมืองเราเจริญขึ้นมาภายในสิบกว่าปีนะลูกนะ เอ่อ โรงงานเอ่ยบริษัทอะไรเข้ามาหมู่บ้านเต็มหมดเลย
อืม
เจ้าของที่ขายที่หมดแล้ว
ครับ
เนาะ ชาวนารุ่นป้านี่ตกงานกันหมด ถึงได้มารวมตัวมันได้เป็นที่มาที่ไปของทุ่งนามอญ
อ๋อ
ก็พอมารวมตัวเสร็จเราจะทำอะไรกันดี ใครที่มีสติหน่อยก็จะตั้ง เอ่อ อย่างป้าต้อย ป้าต้อยนำพาชุมชนเนี้ยไปตั้งร้านอาหาร เอาสูตรอาหารของปู่ย่าตายายออกมาโชว์เลย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็พ่อบ้านแม่เรือนนักเรียนนักศึกษาลูกเต้าเนี่ย ก็ได้มีรายได้ก็ไปรวมกันอยู่ตรงนั้น เออ กลายเป็นโต๊ะจีนอีกแล้ว จากร้านอาหารเรานะ เออ เขาได้ทานกันอร่อย หาโต๊ะจีน เออ ร้อยโต๊ะ เจ็ดร้อยโต๊ะ อะไรป้าต้อยออกหมดนะ รับ รับคนวันหนึ่งห้าหกพัน เจ็ดพัน เราก็ต้องมีนักเรียนชุมชนเยอะมารวม แต่มีแค่เสาร์อาทิตย์
อ่า
วันธรรมดาไม่มีลูกหลานเขาก็ไม่เกเรเนาะ ก็รักกันก็มาอยู่ก็ถามป้า แล้ววันธรรมดามันเยอะกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะทำอะไรกันจะได้มีรายได้ตลอด
อ๋อ
เออ ป้าต้อยก็เลยบอกว่าเอาไงกันดี ก็รวม เออ ลองมาทำงานฝีมือไหม ป้าต้อยเคยไปดูงานศึกษาดูงานตามผู้ใหญ่ไปเนาะ แล้วชุมชนชาวมอญเราก็มีของดีๆตั้งหลายอย่าง ก็ได้มาฝึกสอนลูก ป้าต้อยก็ เออ ขั้นแรกป้าต้อยสอนหางหงธงตะขาบให้ชุมชนเนาะ ทำไปเถอะลูกงานบุญใครเขาไม่ซื้อเราก็ตกแต่งหมู่บ้านเรา สักวันหนึ่งคนก็จะต้องเข้ามาชื่นชมนะ แล้วก็ เอ่อ ผ้าสบายมอญซึ่งขาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ป้าต้อยก็จะสอนนะคะ งานฝีมือต่างๆที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเราออกมา ก็ทุกอย่างทุกตัวป้าต้อยผ่านมผชหมด ป้าต้อย เอ่อ บอกกับประชาชนของเราลูกหลานเราอะว่าชิ้นงานของเราทำนะ เราจะต้อง เอ่อ ให้ ให้ผ่านมผช
ครับ
นะ ให้เขาติชมเราค่อยออกตลาด
อืม
ไม่งั้นพอ พอมีออเดอร์หน่อยถูกตีกลับ อะไรเงี้ย เราจะหมดกำลังใจกัน ก็ก็ทนนะ
อืม
การผ่านมผชไม่ได้ผ่านง่ายๆ ลูกชิ้นงานทุกตัว เขาจะต้องไปแกะไป ดูจะเหลื่อมจะล้ำไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เมื่อผ่านแล้วพออยู่มาก็เกิดรัฐบาลได้มีมีเอ่อความคิดขึ้นมาว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเข้าชุมชน เอ๊ะจะเข้ามายังไงพวกเราก็คิดเนาะบ้านเราก็อยู่ในหุบในเนี้ยถนนหนทางก็ลำบาก
อา ครับ
นักท่องเที่ยวเข้าห้างกันสนุกจะมาบ้านเราไหมก็ชวนนะบอกตกลงเอาลองทำมันมันดีแน่นะเออทางทางกำนันนะผู้ใหญ่บ้านอะไรก็นำพาเข้ามาพัฒนาชุมชนป้าต้อยสร้างอยู่เออหลายเดือนนะลูกหลายเดือนนะพ่อบ้านมั่งเออแล้วก็ชาวบ้านอะที่มาเออมันดูซิเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเลยมันมาทำเนี่ยใครจะมาเที่ยวบ้านมันแกทำแกก็จะบ่น
<chuckles> ครับ อืม
เออเราใจดีนะทำไปเถอะเดี๋ยวดีเองนะทนเอานิดนึงก็มาปลายปีหกหนึ่งปลายปีหกหนึ่งก็ได้มีเออนักข่าวของจังหวัดเราอ่ะเขาอยู่ใกล้ๆนี้แหละเขาบอกป้าต้อยทุ่งนาสวยเขาก็เอาเครื่องโดรนอะไรมาขอขึ้นเอออยากขึ้นอะไรก็ขึ้นนะลูกว่างั้นก็พอหลังจากที่เขาหายไปไม่นานปีใหม่พอดีเลยหยุดสี่วันวันหยุดผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเต็มแผ่นดินไม่มีที่จะอยู่ในทุ่งนามอน
ครับ อืม อืม
ชาวบ้านก็ตื่น
ครับ
เจอคนเยอะไปอีกแล้วใช่ไหมป้าต้อยบอกใจเย็นๆนะใจเย็นๆป้าต้อยนี่จะต้องจูนหมดทุกเรื่องนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือลำเดียวอุ้ยแล้วเขาจะกลับมาอีกไหมเนี่ยนักท่องเที่ยวนะเราก็ขอโทษขอโพยรับแขกหมดเลยก็เลยบอกว่าเร่งทำเคาน์เตอร์อาหารขึ้นมาด่วนบ้านไหนมีสูตรอาหารอะไร
อา
เออชงออกมาเลย
ครับ
จนมีร้านรับรองแขกอยู่ประมาณสิบร้านเริ่มแรกนะคะก็โด่งดังมาจากวันนั้นนะคะถึงวันนี้เนาะน้ำใจของเอ่อนักท่องเที่ยวลูกหลานที่มาส่งเสริมทุ่งนามอนนะคะ
คือจะเห็นว่าป้าต้อยนี่มีแนวคิดที่เป็นแบบนักพัฒนามากนะ จากจุดเริ่มต้นคือแบบจากเรื่อง
ใช่
เรื่องที่อยากจะสืบสานเรื่องของมอญถูกไหมครับ
จ้ะ ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ที่ดินของตัวเองด้วยนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ถ่ายทอด ไม่ได้ทำแค่ตัวเองนะดึงคนที่มีส่วน
จ้ะ ใช่
ร่วมเนาะ
เนาะดึงการดึงคนนะแล้วลูกกว่ากว่าชาวบ้านจะออกมาหาป้าเนี่ย
ชาวชุมชนต่างๆ ครับ
ลำบากนะลูก
อืม
เขาอยู่ในบ้านเออเขาอยู่เขาเขาดีแล้ว
ครับ
เองอย่ามายุ่งกับข้าเลยอะไรประมาณนี้นะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผอ.เสรีนะซึ่งว่าเป็นผอ.โรงเรียนวัดบ่อทอง
เออ ครับ
เขาบอกว่าต้อยเอ้ยเองอะชอบงานฝีมือพี่ให้อาคารเก่าไปเองจับคนมาสอนสองปีนะคะก่อนที่จะเปิดนวัดวิถีเนี่ยสองปีก็ดีอะค่ะพอพอเริ่มทำเขาก็สนใจดีนะวันนี้ได้งบจากเทศบาลอ่ะสอนสบายมอนนะธงตะขาบโตขึ้นแล้วจ้ะจนมาจนเราเปิดเนี่ยของเราไม่พอขายชาวบ้านนี้ก็ได้ลืมตาอ้าปากเนาะมีมีรายได้นะลูกชุมชนชาวมอญเราอะเคยลำบากกันมาวันนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจากรัฐบาลนะและหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยเข้ามาช่วยอบอุ้มเราให้ความรู้เราทั้งด้านอาหารเอ่อต้องปรับปรุงนะอะไรเนี่ยกับใจที่พวกเรารักถ้าเราไม่รักเขาให้เท่าไหร่เราก็ไม่เอา
ครับ ครับ
นะวันนี้นะคะก็ก็ดีนะต้องขอบคุณแล้วก็นักเรียนด้วยน้องๆเนาะเข้ามาติชม แล้วชุมชนชาวมอญเนี่ยนะ เอ่อ มันมายังไงป้าจะเล่าให้ฟังนิดนึง เอ่อ พัฒนาบอกป้าต้อย ศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะตั้งอะไร บอกว่าท่านอย่าตั้งยาวมากเลย คนเรียกยาก
ครับ
ศูนย์เก่าทีนึงแล้วเรียกไปตั้งวันหนึ่งนึกก็ไม่ออกใช่ไหม
<chuckles>
ป้าต้อยบอกขอเป็นสะพานทุ่งนามอญแล้วกัน
อ๋อ
อยากจะโชว์เอกลักษณ์ของชุมชนชาวมอญ เพราะแถวนี้มีชาวมอญทั้งนั้นเลย
ครับ
จ้ะ
อืมพอออกมาเป็นทุ่งนามอญแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนมอญศูนย์รวมของคนรวมถึงศูนย์รวมของอาชีพต่างๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ที่ทุ่งนามอญแห่งนี้ด้วยอืม
จ้ะ ใช่ ใช่ จ้ะ ใช่ ทุ่งนามอญ ก็อย่างชาวบ้านอย่างป้าต้อยเนี่ย อย่างที่น้องๆเห็นนะ อันนี้เป็นทุ่งนาข้าว ทุกบ้านจะต้องแบ่งทำสวนไร่หนึ่ง สองไร่ สามไร่แล้วแต่ที่ของตัวเหมาะสม ก็ชาวบ้านก็จะปลูกไว้ กินไม่หมดลูกค้าคนกลางมาซื้อ
ครับ
กล้วยหนึ่งเขาไปขาย สามสิบห้า สี่สิบ ให้เราห้าบาท อะไรประมาณนี้เนาะ มัน มันรู้สึกว่าอ่อนแรง มะม่วงก็ให้เราโลละสองบาทไปขาย สามสิบห้า แต่ณวันนี้นะคะ โอ้โห ปลูกกันอย่างตั้งใจเนาะ ชุมชน เอ่อ มาฝากเราเลย เพราะเป็นสมาชิกเราทั้งหมด
ครับ อ่ะ
ค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดที่อยู่ในทุ่งนามอญเนี่ยมีอะไรบ้างครับแน่นอนว่ามีเรื่องของอ่าวิถีชีวิตชาวมอญแหละ
จ้ะ วิถีชีวิตชาวมอญ
แล้วก็ที่เห็นก็คือในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีแน่นอน
แน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ ก็มีนานะ มีนา มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ครับ
นะ เอ่อ ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง ใน ในครัวเรือน
อืม
และป้าก็ยังมีสวนนะคะ ซึ่งให้นักท่องเที่ยวได้พายเรือชมสวน ว่า เออ การปลูกเกษตรของป้าต้อยน่ะ ผสมผสานเราทำยังไงนะคะ เราไม่ใช้สารเคมีเนาะ เรา เราจะคิดปรุง เอ่อ เอ่อ พ่นยาพ่นฆ่า ฆ่าแมลง
ครับ
แบบโบราณนะ เราก็หมักใช้เอง ปุ๋ยเราก็ทำเองค่ะ การเลี้ยงไส้เดือนต่างๆมีหมดอะค่ะ
ก็คือนอกจากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่แล้วก็จะมีแปลงสาธิตนะคะ อย่างน้องๆนักเรียนอะไรถ้ายังเล็กอยู่เนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวก็ตาม เฮ้ย ฉันอยากรื้อฟื้นเมื่ออดีตเราเคยดำนา
ครับ
เราเคยสุ่มปลาเนาะ มีค่ะ จัดเตรียมให้เนาะ เราโทรมาสั่งเลยว่าวันนี้เออป้าฉันจะมากี่คน อยากลงสุ่มปลาจังเลยนะคะ ก็มาสุ่ม ป้าก็จะจัดเตรียมให้
ในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้เกษตร
จ้ะ
หรือเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
จ้ะจ้ะใช่
อันนี้คือมีมีที่มายังไงครับจัดตั้งพร้อมกันเลยไหม
จัด เอ่อ ก็ เอ่อ สวนไร่นาเกษตรนี่มันมีอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ไหม เพียงแต่เรามา มา เอ่อ มาทำให้มันลงตัวอีกหน่อยนะคะ ตอนแรกเลยที่เริ่มมาก็คือการงานฝีมือที่สอนชุมชน
ครับ
และเราโชว์เกษตรของเราขึ้นมาด้วย มันจะได้ร่มเย็นนะ
อืม
จะได้ครบไปหมดทุกอย่าง
นี่แบบคิดคิดแบบเป็นวงจรองค์รวมเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
<chuckles> ดึงทุกส่วนมาเกี่ยวข้อง
แล้วก็ เนาะได้สร้างหอชมวิวด้วยหอชมวิวที่นี่เป็นของพื้นบ้านเนาะ
<chuckles> เออ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ใช่ช่างที่สถาปนิกอะไร
ครับ
เอ่อ พ่อบ้านชุมชนมาที่นี่ฉันอยากจะ ทำหอชมวิว เขาบอกต้องตอกเข็มเยอะหน่อยนะ
อา
ก็จ้างแมคโครมาตอกเพราะกันคนหล่น อยากจะให้ขึ้นไปทำไมบนนั้น อยากให้ดูชุมชนชาวมอญของป้าต้อยเนาะว่าตอนนี้ยังเหลืออีกเท่าไหร่
อืม
เนาะค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมป้าต้อยเนี่ยจะเป็นนักพัฒนาจริงๆคิดหลายๆอย่างแล้วก็ดึงคนมาแล้วก็เป็นคนที่มี
ค่ะ
power ด้วยนะเพราะว่าดึงชาวบ้านเนี่ยมาทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่ จ้ะ เนาะ ก็ก็คนที่
<chuckles>
ที่ดูแลชุมชนใหญ่ๆป้าต้อยก็ยอมรับนะว่าเก่งป้าต้อยนี่ก็ยังนิดๆเดียวนะคะ
เอ อ
ก็ประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนนะที่ ที่เข้ามาร่วมกับเรา
อา
แต่ก็ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้ามา
ครับ
เฮ้ยป้ามาขอขายของด้วยนะอะไรด้วยมาเลยนะ มีไข่เป็ดผักพืชมา นักท่องเที่ยวเยอะนะ เขาได้ได้มีของเอ่อดีๆกลับไปบ้าน
อืม
ไปทำอาหารกัน
ฟังจากตอนแรกเนาะมีแค่ซุ้มก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียว
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือลำเดียว
ตอนนี้ก็คือมีอาหารมาด้วย
จ้ะ มีอาหารนะคะ
นักท่องเที่ยวที่มานี่ก็จะต้องได้รับประทานอาหาร
ข้าวแช่เรานี้ต้องโชว์อันดับหนึ่งเลยข้าวแช่ที่นี่เอกลักษณ์จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อะไรบ้าง อ๋อ
น้ำหอมนะคะ อาทิตย์หนึ่งกลิ่นหอมเรายังไม่เจือจางเลย
อืม
แล้วของทุกอย่างที่ทำผัดกันอย่างละมุน ไม่ใส่ชูรสแต่ก็อร่อยได้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
สำหรับไฮไลท์อะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนาะยังไม่ทราบว่าที่นี่มีไฮไลท์อะไรเดี๋ยวให้ป้าแนะนำดีกว่าว่าที่ทุ่งนามอญเนี่ยมีไฮไลท์อะไรน่าสนใจบ้าง
เออน่าสนใจส่วนมากที่นักท่องเที่ยวชอบเด็กๆชอบก็คือจะมีเลี้ยงไก่ในชิงช้าสวรรค์
อา
นะจ๊ะไก่ในชิงช้าสวรรค์ป้าต้อยเลี้ยงไว้ทำทำอะไรเนาะหนึ่งคือให้เด็กเพลิดเพลินนะคะ เด็กได้ชมได้ดูวิถีชีวิตแปลกๆแต่แท้ที่จริงอ่ะป้าต้อยเอาไก่ขึ้นไปเพื่อต้องการให้ไก่ได้รับสมุนไพรครบทุกตัว นะคะเพราะว่าปู่ย่าตายายเขาบอกสมัยก่อนน่ะไก่มันล้มตายทีมันตายหมดแล้วเนาะทำยังไงจะให้มันแข็งแรงตาก็จะต้มเอ่อสมุนไพรฟ้าทะลายโจรบอระเพ็ดกะเพราอะไรต่างๆเพื่อเพื่อให้ภูมิต้านทานต้านต้านทานของไก่มันมี
อืม อา
นะคะไก่แข็งแรงเนื้อมันจะกินก็มีประโยชน์ไข่จะกินก็สุขภาพดีเป็นไก่อารมณ์ดีอะจ้ะ
อ๋อ อืมเห็นว่ามีโรงเรือนเมลอนด้วย
มีค่ะ
อันนี้อยู่โซนไหนครับป้า
อยู่ในในสวนสวนใหญ่ค่ะ
วันนี้เราจะได้ไปชมกันไหมครับ
ได้ค่ะป้าต้อยเริ่มตัดมาสามวันแล้วนักท่องเที่ยวมาก็จะขนของป้าต้อยกลับหมดหวานจริงๆมีค่ะ
<chuckles> แล้วก็มีผลผลิตด้วยนะวันนี้โอ
มีค่ะเดี๋ยวจะปอกให้ชิมหวานค่ะชื่นใจ
้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะ
จ้ะ
เออนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่อะครับมีรูปแบบไหนบ้างอะครับ
เออก็ก็ทุกรูปแบบเนาะเอ่อต่างชาติก็เยอะนะคะคนไทยก็เยอะ แล้วก็เอ่อพาผู้สูงอายุอะไรต่างๆเข้ามาได้ในศูนย์เรามันสบายอะนะพาเข้ามาเยอะค่ะ
แน่นอนว่ากิจกรรมที่เตรียมไว้นี่ก็คือเตรียมไว้ให้กับคนทุกกลุ่มทุกวัยด้วยเหมือนกัน
จ้ะ ใช่ใช่เตรียมหมดค่ะสะดวกสบายนะก็ก็ตามตามวิถีชีวิตเนาะถึงจะไม่หรูหราโอ่อ่าแต่อบอุ่นนะคะพร้อมที่จะต้อนรับ
สิ่งที่อยากจะทำต่อไปครับที่คิดว่าทุ่งนามอญเนี่ยยังไม่มีแล้วเราอยากจะมีเนี่ยยังมีอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ มีเยอะเนาะโคโครงการเรามีเยอะนะถ้าเรา
ยังมีเยอะเลย อ่า
เอ่อ ที่เราพร้อม ที่เราพร้อม เราอยากจะทำสวนเกษตรให้ครบเลยนะคะให้ครบวงจรนะ
ฮะ
ตามพระราชดำริขององค์พ่อเราเนาะ ซึ่งเรานับถือกันไว้เหนือเศียรเกล้าเลยทีเดียวล่ะ
ครับ
ป้าต้อยจะมีรถชมนะคะ ชมสวนรอบ รอบนาเราเลย เรามีรถกระแทะ รถไอ้แต๊กแบบโบราณน่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวมานะคะ
อ่า
อยาก อยากรู้นะว่าในสวนในไร่เรา เราทำยังไง ป้าต้อยเตรียมพร้อม
อืม
จ้ะ เตรียมไว้ต้อนรับ
ครับสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ป้าต้อยฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะแล้วสนใจอยากจะมาซึมซับวิถีชีวิตต่างๆมา
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะมาอะไรนะมาพักผ่อน
มาพักผ่อนจ้ะ
นะฮะแล้วก็มาดูทุ่งนาอะไรต่างๆแล้วก็การเดินทางอะไรต่างๆเชิญเลยฮะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ป้าต้อยก็ขอเชิญนะคะ นักท่องเที่ยวนะ พี่น้องชาวไทยเราแล้ว หรือว่าทุก ทุกชาติที่มาอยู่ในเมืองไทยนะคะ ก็มาเที่ยวมาหาป้าต้อยเยอะเลย แล้ววันนี้ก็ป้าต้อยได้เตรียมโครงการไว้เยอะนะคะ สำหรับว่าการมาพักผ่อนนะ มาทานอาหารนะคะ เชิญมาที่ทุ่งนามอนท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็เชื้อเชิญกันค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้น่าสนใจมากครับได้คุยกับป้าต้อยเนาะเจ้าของทุ่งนามอนแห่งนี้ได้ซึมซับในเรื่องของวิถีชีวิตชาวมอญในเรื่องของการเกษตร
จ้ะ ทุ่งนามอน จ้ะ ค่ะ
รวมถึงความเป็นอยู่ต่างๆซึ่งสอดแทรกได้ทุกจังหวะของการนำเสนอผ่านกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมาถึงที่นี่นะครับก็ต้องอย่าลืมหยิบของฝากติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆที่บ้านด้วยเพราะว่าที่นี่ก็คือมีสินค้าโอท็อปที่เกี่ยวข้องกับมอญด้วยเหมือนกัน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ๆ และมีตลาดนัดชุมชนนะ ชาวบ้านนะได้ทำขนมอร่อยต่าง
เออ
ๆ เลย ผลหมากรากไม้สด ๆ นะคะ ใหม่ ๆ ติดมือกลับบ้าน
ครับ
ค่ะ
แต่ที่เห็นอยู่คือในเรื่องของการทำธงตะขาบ
ธงตะขาบจ้ะ
นะครับ น่าสนใจมากเพราะว่าเป็น
จ้ะ เป็นธง
เป็นความสำคัญของชาวมอญ
เป็นธงเอ่อ มงคลของชาวมอญ
อ๋อ
นะ เป็นธง เอ่อ ถ้าไปทางอื่นก็จะเป็นตุง เป็นอะไรต่าง ๆ แต่ถ้ามาบ้านมอญ หางหงส์ธงตะขาบนะคะ ก็สำหรับไว้ไปบูชาเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนาะ เทพเทวดาขอพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับในช่วงโกกีนครับว่าธงตะขาบจะมีวิธีการทำอย่างไรแล้วก็แตะเรื่องความสำคัญของธงตะขาบนิดนึง
จ้ะ จ้ะ ค่ะๆๆ
นะ
ที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นนะลูกนะ เขาจะเป็นหางปลา
โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นมอญนั่นก็คือการจำหน่ายของที่ระลึกสินค้าโอท็อปต่างๆรวมถึงการสอนการจัดอบรมการทำงานฝีมือหลักสูตรระยะสั้นซึ่งที่นี่ก็มีจัดด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดและก็สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นมอญแต่เป็นการต่อยอดยังไงครับพ่อ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ เอ่อ การ การต่อยอดยังไง คือว่าอันนี้ที่ป้าต้อยคิดทำขึ้นมานะ ก็ว่าเหมือนกับให้คนรุ่นหลัง ได้รู้จักทักทายอันนี้คืออะไร
อืม
นะคะ แล้วก็มาทำเป็นรายได้ได้
ครับ
นะคะ เหมือนว่าถ้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วนะ เราทำเหมือนว่าเป็นธงนะคะ ให้เขาซื้อติดไม้ติดมือ และอย่างตัวเล็กที่น้องทำนี่ก็คือเลือกสีประจำวันได้เลยนะคะ สำหรับว่าเราไปติด เอ่อ ห้อยแขวนไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อ เอ่อ เหมือนกับเป็นเครื่องตกแต่งบ้านเรือน แล้วก็ได้เป็นธงที่ว่าซึ่งชาวมอญเราเขาสำหรับบูชาเทพเทวดาเจ้าบ้านเจ้าเรือน ทุกบ้านมีแล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุข
ความสำคัญของธงนี้สำหรับคนมอญเนี่ยขอให้เล่านิดนึงเนาะทำสำคัญยังไงฮะ
ค่ะ คนมอญ คนเอ่อคนมอญของเราแต่ก่อนเลยนะ เขาจะใช้ในงานกฐิน ในงานบุญใหญ่ๆ ตามวัดนะคะ
ครับ
ตามวัด อันนี้ก็มันเป็นต้นกำเนิดของชาวมอญเรา ซึ่งทำกันมา ป้าต้อยก็เลยได้มาดัดแปลงว่า เอ้ย ธงประจำชาติของเรา ก็น่าจะมีให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน ก็เลยได้มาเนี่ย มาประยุกต์มาทำใช้ ซึ่งว่าเป็นตัวเล็กๆ สมัยก่อนจะตัวใหญ่ ห้อย ใช่ไหมติด
อืมครับ
นะคะ ตามหน้างานต่างๆใช่ใช่
งานสำคัญต่างๆ ก็คือจะจะต้องมีธงนี้ติดอยู่
จ้ะแล้วตอนนี้ของป้าต้อยก็มีเยอะสำหรับธงที่ไปติดในงานต่างๆ
ครับ
ส่วนมากเวลาเขาจัดงานเดี๋ยวนี้ organize เขาจะรื้อฟื้นเนาะ อนุรักษ์สิ่งเก่าๆเขาก็จะมาสั่งไปนะคะ
ฮะ
เพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
อืม
ที่ที่ได้หยิบทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
ตัวเล็กๆแบบนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ติดไม้ติดมือกลับบ้านแค่ ห้าสิบเก้า บาท
อ๋อ
จ้ะ อันนี้ปกติแล้ว เอ่อ แต่โบราณนะ แต่ละกลุ่มบางท่านเขาจะทำหางมนๆ แต่ป้าต้อยมาเกิดความคิดว่าหางปลาเงินปลาทองเนี่ยนะคะ เมื่อเราไปแขวนลมพัดปลิวไปปลิวมา ถ้าปลิวออกคือนำสิ่ง เอ่อ ไม่ดีอัปมงคลออกไป พัดกลับเอาแก้วแหวนเงินทองกลับมา
เอ่มีความหมายดีๆเกิดขึ้นด้วย
จะมีความหมายค่ะ ใช่ใช่ อันนี้เนาะ
<laughs> อ่ะวิธีการทำยากไหมครับ
ค่ะ จ้ะไม่ยากค่ะ
วันนี้เรามาเรียนรู้กันดีกว่า
ไม่ยากนะคะ
มีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง
จ้ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปืนกาว เราใช้เข็มเย็บก็ได้
อ่า
นะจ๊ะ แต่โบราณนะ โบราณไม่มีไฟฟ้าก็ต้องใช้เข็มเย็บเอา
ครับ แต่อันนี้เรา
จ้ะ อันนี้เพื่อใช่ใช่
ลดระยะเวลานะครับมี
เอ่อ
กาว
มีกาวนะคะ
แล้วก็กรรไกร แล้วก็อะไรอีกครับ
กรรไกรสำหรับไว้ตัดนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยเพชรนิลจินดาต่างๆนะ ไว้ตกแต่งนะคะ เนี่ยไว้ตกแต่งให้สวยงามนะคะ
อืม
เพื่อจะเพิ่มมูลค่าอะไรประมาณนี้จ้ะ
สิ่งที่ต้องยึดก็คือ
จ้ะ
ตัวนี้
เป็นธงนี้นะคะเนี่ยเพื่อเพื่อว่าเรามาติดให้ได้จังหวะนะคะ
อ่า
ตามเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
นี่อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้ะประมาณนี้จ้ะ
อ่า เราขั้นตอนการทำแรกๆครับ
จ้ะ อันนี้นะคะเราเราติดธงก่อนนะคะ
อันนี้คือเราต้องตัด ธง
อันนี้เราเราใช้ไม้ไผ่ที่เรามีเนาะ
ธง
แล้วเราก็จะใช้โบริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นต่างๆนะ เรามาทำเป็นยอดธงแหลมๆเนาะ ธงนี่ก็คือมงคลอะเนาะ อะไรต่างๆ เนี่ยค่ะ
ติดอย่างนี้เลยไหมครับอ๋อ
จ้ะมาติดนะคะจ้ะ
เราต้องทำกี่แถวหรือว่าแล้วแต่เรา
เออ เออห้าแถว เจ็ดแถว อะไรก็ได้นะ นะคะ
อ๋อ
แต่ก็เนี่ย
โดยหลักๆก็เป็นห้ากับเจ็ด
ห้า ห้ากับเจ็ดจ้ะ อันนี้เราจะเตรียมทำไว้ เราใช้ปืนกาวเพื่อสะดวกแล้วก็ไวเนาะ ไวกับนักท่องเที่ยว บาง บาง บางท่านเด็กเนาะ ไปใช้เข็มก็กลัวเข็มจะไปจิ้มมือ
ครับ นี่เอาแบบง่ายๆเนาะ
ง่ายๆนะคะ แต่เขาก็คงทนนะ ทนได้เท่ากับอายุของธงนี้เลย
ครับ
ไม่หลุด นี่ได้กี่อันแล้วลูก
หนึ่งสองสามสี่
สี่ต้องอีกอันหนึ่งใช่ไหมลูกต้องอีกอันหนึ่งล่นขึ้นไปนิดนึง
ครับ
ให้มันชนกัน เนี่ยจะอยู่แค่ตามหางหางนี้ลงมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนพอเวลาว่างนะเด็กชุมชนเรานี้แหละก็จะมาช่วยกันนะประดิษฐ์ไว้ของใครกี่ตัวแบบไหนก็บอกไว้ป้าต้อยก็จะช่วยจำหน่ายให้ เนี่ยอย่างไม้ไผ่นี่มันมีขั้นอยู่ใช่ไหมมันไม่สวยอะเราก็เอาลูกไม้มาปิดซะ
ครับ
นะคะเพื่อให้ให้ดูเรียบร้อยแล้วงานสวยงาม สมัยก่อนต้องใช้เข็มอย่างเดียวเลยลูก ไม่มีไฟ จ้ะ เนี่ยแป๊บเดียวก็จะได้ธง สวยงาม
ก็คือว่าเราทำธงเสร็จแล้วเราติดอ่าคราวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จ้ะ ไหนอันนี้ลูกไม้
ลูกไม้ลูกไม้เสร็จแล้วแล้วก็ตกแต่งตามความชอบของเรา
จ้ะ ตกแต่งค่ะ แล้วแต่เพชรนิลจินดามีอะไรก็แต่ง
นะครับ อืม ก็คือทำทั้งสองฝั่ง
จ้ะ
แล้วก็ใส่เชือกร้อยออกมา
จ้ะ
นะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นผลงาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าธง
ค่ะ จ้ะหางหงส์ธงตะขาบ
หางหงส์ ธงตะขาบแบบฉบับของคนมอญนั่นเอง
จ้ะ คนมอญค่ะคนมอญเนาะเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะเป็นที่ระลึกเนาะ
เนาะ
จ้ะ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการทำที่อย่างง่าย
จ้ะ
หลักสูตรระยะสั้นจริงๆใครๆก็ทำได้
ระยะสั้นจ้ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราเพราะว่าเราอะทำชิ้นเดียวในโลกนะไม่มีใครทำเหมือนเหมือนเราเลยนะฮะอาจจะเบี้ยวนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราทำเอง
จ้ะ จ้ะ ใช่ใช่ ค่ะ <chuckles> จ้ะจ้ะ เนาะเราทำเองค่ะ
ครับ คุณผู้
ภูมิใจสวยนะเนี่ยสวยนะคะลูก
อ่า ครับ สวยมากๆครับ
จ้ะ
คุณผู้ชมครับทุกท้องถิ่นนะครับล้วนมีวัฒนธรรมนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเราเป็นเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยมีหน้าที่นะครับที่จะสืบสานวัฒนธรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนชาติใดๆนะครับวัฒนธรรมใดๆ
จ้ะ ใช่ใช่ จ้ะ
ก็สืบสานเนาะมีหน้าที่สืบสานเหมือนอย่างที่
สืบสานความ เนาะความหมายก็เหมือนกันเนาะให้มีความสุขอะเป้าหมายที่เราจะก้าวสู่ใช่ไหมที่เราอนุรักษ์เนาะ
เออ ใช่ครับอย่างเช่นที่ป้าต้อยของเราได้พยายามที่จะ
จ้ะ ค่ะ
สืบสานแล้วก็รักษาวัฒนธรรมมอญของเขาเอาไว้นะครับเอาละครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณป้าต้อยมากๆนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราว
จ้ะ จ้าจ้ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่มาต่างๆรวมถึงสิ่งที่อยากจะมุ่งหวังในอนาคตอยากจะให้ไปในทิศทางใดแล้วก็
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
อยากจะให้เยาวชนคนรุ่นหลังสืบทอดไปในแบบไหนนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเรียกได้ว่าเป็นบุคคลอีกหนึ่งคนนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ จ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุใจมากครับคุณผู้ชมในวันนี้ได้มาเที่ยวที่ทุ่งนามอนครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาที่นี่กันได้นะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ครับเขาเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาซึมซับวิถีชีวิตของชาวมอญครับนอกจากนั้นยังได้เรียนรู้ในเรื่องของ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยในหนึ่งวันเนี่ยเรียกได้ว่ามาที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับทุ่งนามอนนั่นเองครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ เอาละครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ